สวัสดีนะครับคณะ VIP ของ Idemitsu ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่เมืองดานังประเทศเวียดนามขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
วันนี้ทาง Idemitsu Apollo ประเทศไทยเรานะครับ เราได้รับเกียรติจากลูกค้าหลาย ๆ ท่านทั่วประเทศเลยครับ ที่จะมาเที่ยวในทริปเวียดนามของเราในครั้งนี้นะครับ เราเที่ยวกันทั้งหมด 4 วันนะครับ 3 คืน
เห็นความเป็นมาของบ้านเขาซึ่งไม่เหมือนกับบ้านเราค่ะ
สนุกดีครับ แล้วก็ได้เห็นสถานที่ใหม่ๆก็แล้วก็เพื่อนร่วมทริปแล้วก็ไกด์ก็ค่อนข้างใจดีครับ
อ๋อทีมงาน Idemitsu ดีมากครับ ดีทุกทริปไปไต้หวันไป หลายที่ของ Idemitsu ครับ นะทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ทุกอย่างดีหมดเลยค่ะ ทีมงานก็น่ารัก Idemitsu นะคะ น่ารักมาก
สนุกสนุกค่ะ ขอบคุณดีเดย์นะคะ love love